ครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับ คลิปนี้จะพามาเล่น Shopee Candy ด่านที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กันนะ ว้าว สี่ลูกกลิ้งสีน้ำตาลกับ ยี่สิบเอ่อ คุกกี้นะครับ ให้มา ยี่สิบสาม move จากหลักสีมา ต้องทำลายคุกกี้ให้เร็วเลยนะครับ เพราะไม่งั้นลูกลูกกลิ้งสีน้ำตาลจะหล่นลงมาไม่ได้นะครับอีกหนึ่งลูก รอจังหวะนี้แหละครับ อือหือ
เหลือเชื่อ
จรวดมาก่อน อือหือ อือหือ
ดีงาม
ไปลูกพ่อ อือหือเรียบร้อยไปแล้วนะครับด่านนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
สุดยอด
ไม่ยากนะครับด่านนี้พยายามทำลายคุกกี้ให้เร็วๆนะครับ